สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมและก็ผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย ทำคลิปเช้าๆก่อนที่จะไปรับคุณเล็ก กับคุณใหญ่ มานะฮะ พอดีเธอมาจากเมืองนอกเมื่อวานเนี่ยก็เลยจะมางาน วันเกิด พุทธะของอาจารย์วันที่9ด้วยนะฮะ ก็นั่นนะฮะ คนที่ติดตามฟังผมจริงๆนะฮะเปิดใจฟังจริงถึงจะรู้ว่าผมไม่ได้พูดธรรมะกะโหลกกะลาแบบพวกนั้นพูดไม่ได้สอน อะไรมากมายไม่ได้สอนให้ปรุงแต่งอะไรหรือไม่สอนให้ปฏิบัติถือศีลกินเจอะไร ผมกำลังพูดเรื่อง จิตมโนวิญญาณการสืบต่อของภพภูมิแล้วก็ ความหลง นะฮะ หรือเจ้ามโนกรรมนะฮะ นี่นะฮะ หลงเวียนว่ายตายเกิด หรือสัตตนังนะฮะ สัตตนังหมายถึงเวลาผัสสะกระทบเนี่ยมันเกิดความเป็นเราสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาอยู่ เกิดการปฏิบัติเกิดการถือศีลถืออะไรนะสัตว์ทั้งนั้นแหละ แบกศีลแบกธรรมเกิดการปฏิบัติเกิดความรู้นู่นรู้นี่ไปเยอะความเป็นสัตว์ ความเป็นพุทธะยังไม่ปรากฏ บังเกิดขึ้นกับพวกคุณนะ ผมมาทำหน้าที่ตรงนี้ เพื่อปลดปล่อยดวงจิตวิญญาณทั้งหมดเพราะฉะนั้นผู้ที่ฟังผมเนี่ย จิตมโนวิญญาณ หรือเจ้าสัตตานังของเขาเนี่ย จะเริ่มกระวนกระวายอยากจะออกจาก กองทุกข์ นะฮะ แล้วฟังผมไปเรื่อยๆผมจะรีดมันออกจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ เชื้อเกิดตัวนี้ เชื้อตัวนี้มันแทรกซึมอยู่ในทุกรูขุมขนของคุณในร่างกาย จิตใจ นะแล้วก็อายตนะนะ อยู่ในความรู้สึก อยู่ในรูปอยู่ ในร่างกายอยู่ในความรู้สึก อาการพอใจไม่พอใจอยู่ในความ จำความคิด อารมณ์นะ <coughs> ผิดเนาะมันจะต้องเอาอารมณ์ไว้ก่อน อยู่ในร่างกายอารมณ์ ความจำความคิดความรู้สึกนี่ถึงจะถูก นี่แหละมันแทรกซึมไว้ทั้งหมดมันควบคุมไว้ทั้งหมดผมเรียกมันว่าปรสิตหรือ AI แต่ภาษาของผมนะหรือจุงจริงจัง หรือไวรัส เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งเหล่านี้มันควบคุมจิตวิญญาณอยู่ เขาจึงเรียกว่ามโนวิญญาณ นะ มันยึดเอาทุกอย่าง นะมันเกิดการปฏิสนธิขึ้นหลังจากที่ เรามีขันธ์ห้านะ เกิดเจ้าตัวอ่อนก็คือเจ้ามโนวิญญาณหรือมโนกรรมนี่ขึ้นมานะการจะปลดปล่อยเนี่ยผู้นั้นจะต้องตรัสรู้ธรรมเรื่องตรงนี้และเห็นแจ้งในระบบทั้งหมด นะฮะอย่างเช่นอาจารย์วิทย์ ถ้า ย้อนไปเมื่อ 2,000 กว่าปีก็เป็นพุทธเจ้าพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้สิ่งอันยิ่งใหญ่นะอันประเสริฐสุด เห็นสว่างทั้งหมด สามารถอุปมา หรือเปรียบเปย ยก เส้นทางให้มนุษย์ได้เดินให้ถูกหลักทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ในยุคนั้นนะฮะแต่ยุคนี้อาจารย์วิทย์ไม่ได้ไป ขนาดนั้นหรอกแค่สัมมาสัมโพธิญาณเห็นแจ้งทั้งระบบแค่ตรงนี้พอ ยังใช้มรรคของพระเจ้า เป็นเครื่องนำทางสำหรับ คนทั่วไปคือไม่ประมาท มรรคคือความไม่ประมาท นะฮะมรรคมีองค์แปด คือความไม่ประมาท ในธรรมในธรรมชาติ ที่มันเปลี่ยนแปลงและไม่เที่ยงอยู่เสมอ แม้จะทำลาย ความเป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาเลยไม่หลงแล้วเนี่ยทำลายตัวสัตว์นังหรือมโนกรรมหรือมโนวิญญาณเนี่ยสูญสิ้นไปแล้วเนี่ยการดำเนินชีวิตเราก็ดำเนินไปด้วยความไม่ประมาท เมื่อไหร่เราประมาทกับชีวิตมันก็จะเกิดโทษทันที นี่คือความจริงนะ มันสะท้อนกลับเหมือนกระจกเงานะฮะ เพราะฉะนั้น ต่อให้เรา ดับสิ้นอุปทาน ภายในก็จริง เราก็ไม่ได้อยู่เหนือสมมุติหรอกครับต่อให้ปากพูดเนี่ยทุกอย่างเป็นสมมุติ แต่ทุกคนอยู่ภายใต้สมมุตินะขันธ์ห้าม อายตนะหกมันยังอยู่ภายใต้สมมุติหมดนะ คุณทำผิดสมมุติสิ แล้วคุณจะเห็นว่าสวรรค์นรกมีจริงมันจะปรากฏขึ้นมาที่ตัวคุณนั่นแหละ นะฮะ ส่วนพวกที่ยังมันจะไปเร็วด้วยนะคนที่มาถึงตรงเนี้ย แต่ถ้าพวกที่ยังนั่นอยู่มันเอาไปหมักดองไว้ก่อนมันก็ค่อยเอาไปเล่นทีหลังหลังจากความตายก็ได้ก็มี ตามเหตุปัจจัยเมื่อกุศลยังส่งผลอยู่ นะฮะมันก็ยังไม่นั่น ใช้กุศลหมดเมื่อไหร่ไม่สั่งสมไว้ พวกที่ยังสำหรับคนที่ยังไม่พ้นจากวัฏฏะสงสารนะ มันบอก คนที่ฟังผมเนี่ยต้องฟังไปเรื่อยๆ นะฮะ ฟังให้มโนนี่มันออกมา หาทางหลุดพ้น แบบสัมมาทิฏฐินะ ไม่ใช่ เอาตัวมันไปปฏิบัติจนมันแข็งแรงจนมันเก่ง เนี่ย มันเป็นเรื่องแบบนี้ มันไม่มีธรรมะแบบนั้นหรอกผมพูดเรื่องธรรมชาติ ของขันธ์ห้าอายตนะร่างกายนั่นแหละ เอาเด็กรุ่นใหม่จะได้ฟังก็คือพ้นจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ นะฮะแค่นั้นแหละลึกๆอ่ะ ที่มันมีเราอยู่เป็น ความรู้สึกที่บีบคั้นเป็นเราอ่ะเวลาสุขเวลาทุกข์อ่ะนะฮะ นี่ผมพูดเรื่องตรงธรรมชาติแค่นี้ ไม่ใช่ธรรมะแบบพวกคุณแสวงหากันนะบ้าบอคอแตกนู่นจะไปนิพพาน ไปสร้างกรรมฐานบ้าบออะไรนั่น หลงกันทั้งนั้นแหละหลงมโน พอมโนแล้วก็ให้สัตว์มันไปเกาะอยู่ตรงนู้นตรงนี้ แล้วก็เชื่อกันจริงๆจังไล่ตามบุญตามบาป ตามนรกสวรรค์นอกตัว มึงบ้าไปแล้ว สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจดีชั่วอยู่ที่ตัวธรรมพุทธเจ้าท่านสอนให้เห็นตัวเองอย่างนี้ นะฮะก็คือมรรค เขาเรียกว่าเห็นถูก ไม่ใช่ไปกระทำ อันนั้นมันหลงผิด มันเป็นมิจฉา ให้เห็นถูกมีเหตุปัจจัยปรากฏขึ้นก็ให้เห็น นี่คือการเห็นถูก ย้อนเข้ามาหาตัวเองก่อนเบื้องต้น นี่คือพื้นฐานแบล็กกราว นะฮะส่วนอาจารย์วิทย์เนี่ยไม่ต้องมาสอนอาจารย์วิทย์ไม่ต้องมาบอก กูเล่นละครจุดนี้มาหมดแล้ว นะฮะผ่านมาหมดแล้ว จนมาถึงที่สุดแห่งธรรมเนี่ย ถึงที่สุดไม่พอแล้วตรัสรู้องค์ธรรมด้วย ธรรมชาติการปลดปล่อยจิตวิญญาณเนี่ยคือตรัสรู้เรื่องแบบนี้อย่างเดียว การปลดปล่อยจิตมโนวิญญาณการทำลายการสืบต่อของมัน นะฮะการหยุดยั้ง วัฏฏะสงสาร นะฮะ การดับอวิชชาตัณหาอุปทาน ปลดปล่อยจิตมโนวิญญาณ การทำลายความเป็นสัตว์ ตัวตนบุคคลเราขอที่จะไปต่อ ผมจะบอกเจ้ามโนวิญญาณเนี่ยมันมีเหตุให้ไปเกิดต่อตลอดแหละฮะ ตราบใดทุกคุณยังดับอุปทานไม่ได้ ปลดปล่อยไม่ได้หรอก <coughs> นะฮะ เพราะหน้าที่ของมันคือการเวียนว่ายตายเกิด คือการ เก็บอาสวะกุศลและอกุศล แค่นั้นเองผมมาทำหน้าที่อย่างนี้เพราะฉะนั้นกูไม่มีธรรมะแบบพวกมึง สอนกันหรอก เพราะอย่าเอากูไปเปรียบอย่างนั้น กูจะ ยืนยันแบบพูดแบบฉีกไปเลยตอนเนี้ย ไปอีกแบบไม่ต้องไป เหมือนใครเลย แบบที่ว่าทำไมไม่เอาพระพุทธเจ้าพวกมึงจะไม่ได้อ้างของครูบาอาจารย์ทำไมไม่เอาของครูบาอาจารย์ ก็พวกมันหลงอยู่เนี่ย นี่คือพุทธะพระพุทธเจ้าท่านก็สอนแบบนี้สมัยพุทธกาลท่านก็ฉีกออกมาทั้งหมดเลย นะฮะจากโยคีฤาษีพราหมณ์ เห็นไหม กูก็เหมือนกันเนี่ยกูก็ฉีกออกมาจากพวกโยคีฤาษีพราหมณ์เทวทัต นะฮะ พูดอีกเส้นทางหนึ่งเพราะฉะนั้นธรรมะคือธรรมชาติเนี่ยแบบเนี้ย รสชาติเป็นยังไงเนี่ยคือตามความเป็นจริงอย่าไปดัดจริตเปลี่ยนแปลงมัน ลิ้นก็เอามาให้รับรสจมูกมันได้กินตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงกายสัมผัส นะฮะ ใจก็รองรับ อารมณ์ต่างๆ แค่นั้นเอง พวกมึงกำลังสอนให้คนไร้อารมณ์ มนุษย์ไร้อารมณ์มึงจะบ้าหรือไม่ใช่ AI มนุษย์มันมีจิตวิญญาณ มันจะไปไร้ได้ไงถ้ามันไม่ทำลายตัวมโนวิญญาณน่ะ จิตมโนวิญญาณน่ะ นี่มันคือความจริง จะให้มนุษย์ไม่โกรธให้มนุษย์ทำตัวดีๆสำรวมอะไรมึงบ้าไปแล้ว พวกมึงน่ะบ้าไปแล้วมันเรื่องคนละเรื่อง อันนั้นมันภายนอกเว้ยพุทธเจ้าพูดเรื่องภายในอาจารย์วิทย์พูดเรื่องการสืบต่อของจิตมโนวิญญาณความหลง หลงยึดมั่นถือมั่น มันไม่ใช่อย่างที่พวก ท่านสอนกันทั้งหลายแล้วเอ้ยดูความคิดเฝ้าดูความคิดความคิดมันเป็นภพเป็นชาติเพราะรู้จึงพ้นทุกข์อะไรของพวกคุณน่ะจิตว่าง ก็จบที่จิตอะไรนะพวกคุณหลงหมดแหละ หลงเจ้ามโนกรรมตัวเนี้ยเจ้าสัตตนัง หรือมโนวิญญาณเนี่ย มันสืบต่อมันหาที่เกาะที่ยึด หาฐานที่อยู่ใหม่ มันเบื่อฐานเก่า แค่นั้นแหละ และฐานใหม่มันก็ไม่เที่ยง <laughs> เพราะฉะนั้นอาจารย์วิทย์มาเพื่อปลดปล่อย ตัวนี้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงอย่าเอากูไปปนกับเรื่องธรรมะบ้าบออะไรกันการปฏิบัติบ้าบออะไร ไม่เกี่ยวเว้ย อาจารย์กำลังพูดเรื่อง เห็นไหม หลงอะไร และความหลงมันอยู่ลึกด้วย มันกุมบังเหียนทั้งหมดน่ะ ที่สอนกันเนี่ยโอ้ยมานั่งคุยกันมีแต่ความจำทั้งนั้นแหละ มีแต่ความเจิมจำมีแต่ทฤษฎีมีแต่คาดคะเน นะฮะ ความ ที่จะเป็นไปได้แค่นั้นแหละโถ่ตำราทั้งหมดอะ ปาดไหนเขียนกูไม่สนหรอกนะฮะเพราะพระเจ้าไม่เคยเขียนไม่เคยบัญญัติแต่พวกมึงกล่าวอ้าง ครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเขียน คัมภีร์ขึ้นมาโอ้เยอะแยะพระไตรปิฎกเขียนมงคลตรงนู้นตรงนี้โถ มันก็แค่ให้คนอ่านแล้วก็ชื่นใจแค่นั้นเอง ได้แง่คิดแค่นั้นแหละ แค่นั้นเนี่ย พอเวลาทุกข์ใจมาได้อ่านบทความพวกนี้แล้วก็ทำให้รู้สึกสบายใจมโนมันแค่นั้นแหละ ทำใจว่างพวกสอนสมาธิก็เวลามันวุ่นวายทั้งโลกมากๆก็นั่งสมาธิก็ได้ความสงบได้แก่ความสบายใจแค่นั้นแหละ โธ่พวกมึงไถ่ถอน กิเลสตัวนี้ไม่ได้หรอก การสืบต่อของมันไม่ได้หรอก ไอ้จุงจริงจังตัวเนี้ย กูจะสมมุติอะไรก็ได้ เพราะภาษามันเกิดทีหลังเว้ย กูเกิดมาก่อนภาษาอีก นะกูมาเรียนรู้ภาษาทีหลัง แล้วกูก็จำไว้เต็มสมองแล้วมันก็พากูทุกข์กูไปรู้จักคนนู้นคนนี้แม่งไปรู้จัก เพื่อนรู้จักฝูงรู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักญาติพี่น้องเนี่ยเห็นไหม รู้จักภาษาแล้วรู้จัก รูปที่ปรากฏอยู่ต่อหน้า นะ รู้จักแล้วมันก็เข้าไปยึดมั่นถือมั่น กับปฏิเสธใช่ไหมอันไหนมันพอใจมันก็ยึดมั่นอันไหนไม่พอใจก็ปฏิเสธใช่ไหมหน้าที่ของมโนวิญญาณ นะฮะ หรือสัตตนังหรือเมาเจ้ามโนกรรม ฮะ แล้วมันก็สร้างเหตุปัจจัยไปเรื่อยเขาเรียกว่านายช่าง สร้างบุญบาปนรกสวรรค์นี่มึงได้ยินได้ฟังมาแล้วมันก็อยากเกิดความโลภกับความอยากได้ แค่นั้นเอง นั่นแหละมันเป็นตัณหาฝ่ายมโนตัณหาทางโลกมันเป็นตัณหาธรรมดา แต่มโนเนี่ยมันควบคุมอยู่มันก็เลยโลภมาก ถ้าไม่มีตัวเนี้ยตัณหาทางโลกมันแค่กินอิ่มนอนหลับแค่นั้นเอง มันอยู่ในทางสายกลางเว้ย เพราะฉะนั้น พวกเมื่อตีค่าความหมายเนี่ยจะต้อง เป็นหลุดพ้นแล้วกูไม่ใช่แบบนั้นกูไม่ได้สอนแบบนั้น กูไม่ใช่นักบวช พุทธเจ้าบอกว่านักบวชน่ะไม่ควรไปนอน ไปมีเมีย มันไม่เหมาะ ขอข้าวก็กิน ถ้านักบวชไปทำไร่ทำสวนอ่ะ อีกอย่างหนึ่ง อันนั้นว่ากันใหม่ เพราะฉะนั้นมาห้ามเรื่อง กามไม่ดีมึงบ้าหรือเปล่า โธ่เอ้ย พุทธเจ้าพูดเรื่องกามอ่ะ นะฮะ กามตาหูจมูกลิ้นกายใจความยึดมั่นถือมั่น นะฮะแค่นั้นเอง กามคุณห้าคือมันมีความยึดมั่นถือมั่นมันไม่ได้เสพแบบ แค่อาศัยอ่ะ แต่มันมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในมนุษย์ทุกคน เนี่ยผู้ที่มีปัญญาแล้วก็เสพแค่อาศัยไปตามขันธ์ห้าอย่างนั้นทั้งหมดตามความเป็นจริงเพราะมันแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดมันไม่เที่ยงทุกอย่าง นะฮะปฏิฆะเหมือนกัน พอใจไม่พอใจเนี่ย มันก็มีเหตุปัจจัย มันหนีจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แต่มันมีผู้ยึดมั่นถือมั่นอุปทานที่กูสอนเรื่องแบบเนี้ย นะ ก็คือจิตมโนวิญญาณมึงอ่ะเนี่ยกูสอนกูปลดปล่อยตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะพวกที่มันจะคอมเมนต์กูอะไรน่ะ อย่าเอากูไปโยงกับพุทธเจ้าหรือครูบาอาจารย์ใหญ่ ทั้งหลายพวกผู้คงแก่เรียนกูบอกว่าคุณหนึ่งเดียวสมัยยุคนี้ กูตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเห็นแจ้ง หลังจากพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อ 2,000 กว่าปีท่านเห็นสูงสุดเลย กูเดินตามเส้นทางของพุทธตถาคตด้วย นะฮะแล้วก็ถ่ายทอดธรรมแบบนั้นก็คือทำลายความหลงของมนุษย์ปลดปล่อยจิตวิญญาณให้คนอ่ะ หยุด ปิดสังสารวัฏตัวนี้ไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดต่อหลังความตายแค่นั้นเอง ดับอุปทานตัวนี้แค่นั้นไม่มีอะไรมากมายไปกว่านั้น นะฮะ แล้วกูก็ ไม่เคยตีตัวเสมอพุทธเจ้าแต่บางคนมันถามกูหมั่นไส้กูก็บอกพุทธเจ้าเป็นพ่อมึงไงมึงก็ไปหาพุทธเจ้าไง ไร้สาระกูพูดเปล่าๆอยู่พุทธเจ้าท่านกระดับขันธ์ปรินิพพานยังลากท่านมาอยู่ไอ้พวกมึงอะจังไร ครูบาอาจารย์ ทั้งหลายแม่งก็ไม่รู้ถึงธรรมไม่ถึงธรรมก็ตายห่ากันไปเยอะยังดึงมาอยู่ ธรรมชาติมันก็อยู่กับตัวเราเองหมดอะแทนที่จะฟังกูให้รู้เรื่องแล้วก็มองเห็นตัวเองแบบไม่ต้องไปทำอะไรกับมันไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรมันเรียนรู้ของมันเอง เพราะมึงอะเรียนรู้เยอะมโนมึงอะ หรือหลงกันอยู่นั่นน่ะอยากสอนธรรมะกัน ก็หายอยู่นั่น กูไม่เคยอยากสอนธรรมะกูพูดแม่งอย่างเงี้ยด่าคนอย่างเงี้ยอยากสอนธรรมะเลย มันกระแทกลงไปที่จิตใจมันน่ะ แล้วก็ใครที่มันวาสนาดีมันอยากมาปลดล็อกหรือฟังกูไปปั๊บเนี่ยมันปลดล็อกของมันเองอะ นั่นแหละ แต่มันไม่ได้หมดไปง่ายในตัวนี้กูบอกไว้ก่อน ไอ้ที่ว่าเข้าใจหลุดพ้นเนี่ย นะฮะแต่เวลาประมาทยังประมาทไม่ได้ตรงเนี้ยจะต้องมาเก็บงานจนเรียบร้อยจนปิดจ็อบทั้งหมด นะฮะนั่นแหละถึงจะถึงที่สุดแห่งธรรม แต่ถ้ายัง ไม่นั่นเนี่ยพอไปใช้ชีวิตไปสักพักประมาทในธรรมอะนะเจอบททดสอบมึงเอ้ย นะฮะเชื้อมันยังมีอยู่นะมึงบรรลัยงานเข้าแหละ พอมันกลับมาครอบงำอีกก็ดิ้นทุรนทุราย ผมถึงบอก อาจารย์เนี่ยประกาศธรรม แต่ พูดเรื่องเดียวกับตถาคตพูดนั่นแหละ นะฮะ แต่พวกคุณไม่ได้ยินหรอกตถาคตพูดเมื่อ 2,000 กว่าปีเราเกิดไม่ทัน นะครับ พูดเรื่องจิตมโนวิญญาณเนี่ยไม่ได้สอนให้พวกคุณไปรู้บ้าบออะไรมันไม่จบสิ้น มันมีแต่สร้าง เหตุปัจจัยไปเรื่อยความยึดมั่นถือมั่นไปเรื่อยอัตตาตัวตนทิฏฐิมานะ เพราะรู้จึงพ้นทุกข์ จิตบ้างนี่แหละ อะไรของมึงเนี่ยนี่มึงบ้าแล้วมึงมโนเอา มึงไปดูตรงไหนมันก็ว่างหมดนั่นแหละ พอมึงคิดมึงไม่เห็น พอมึงเห็นมึงไม่คิดไง พอมึงเพ่งอ่ะมันไม่ปรุงหรอก มึงเลิกเพ่งมันถึงจะปรุง นะฮะ เดี๋ยว ไอ้มโนวิญญาณมันเกิดดับเร็วอ่ะพวกมึงจะไปเห็นได้ไงนะกูชี้ลูกศิษย์กูสะดุ้ง กันหมดอ่ะ โอ้อาจารย์หนึ่งเดียว บอกเลยอาจารย์หนึ่งเดียวทุกคนอ่ะตัวนี้เห็นยากมากเลย ไอ้เจ้าสัตตนังเนี่ย มันเกิดดับเร็วมากอาจารย์ทุกคนไม่เคยเห็นตรงเนี้ย มันลึกๆมันยังไม่เห็นตรงนี้ถ้ามันเห็นตรงเนี้ยเนี่ยมันดับอุปทานเลยมันจะรู้ว่าอาจารย์วิทย์หนึ่งเดียวที่สอนกันมาทั้งหมดเนี่ยหลงอยู่ หลงสัญญา นะฮะความรู้ ถอนไม่ได้ แล้วก็ยึดติดตรงนั้นเชื่อ ส่วนใหญ่ก็มารู้จักอาจารย์วิทย์ทั้งนั้นมาฟังอาจารย์วิทย์แล้วเก็บเอาความรู้มโนเจ้า AI ตัวเนี้ยหรือเจ้าไวรัสตัวเนี้ย แล้วก็เกิดความอยากบอกสอนต่อแล้วก็เลียนแบบอาจารย์วิทย์ทุกอย่างแต่ไม่เลียนแบบท่าทางเว้ย นะแล้วก็ความเป็นอยู่เพราะว่าพวกมันกลัวไม่มีคนศรัทธาไง ทำไมกูมีคนศรัทธา กูมีครบหมด ตั้งแต่ผู้หญิงผู้ชายชีพระ เพราะอะไร กูไม่ได้พูดสอนธรรมะแบบพวกมึงไง กูพูดเรื่องอะไรที่มันลึกกว่านั้นนี่ กูเห็นเส้นทางตรงนั้นน่ะที่มันอยู่ในกมลสันดานลึกๆอ่ะเขาเรียกว่า ความเป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา หรือเจ้ามโนกรรมหรือมโนวิญญาณตัวนั้นนั่นแหละตัวนี้แหละกูพูดเรื่องตรงนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันอยากจะหลุดพ้น มันไม่ใช่อยากไปรู้หาอะไรรู้มันไม่จบหรอกมันยิ่งเพิ่มพอกพูนกิเลสทิฏฐิมานะให้มันอัตตาตัวตนให้มัน เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมของกูเนี่ยมันฟังยาก เพราะมันกระแทกด่านแรกของมันก็คือเวทนาไง ความพอใจไม่พอใจมันนะที่กูพูดอย่างเงี้ยรูปลักษณ์ของกูไงกระแทกตัวมโนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฝืนความรู้สึกพวกมึงใช่ไหมล่ะเวลาฟังกูอะ โธ่ ท่านผู้เจริญครับ ผม อาจารย์เล่า หรืออาจารย์วายดี มีอาจารย์เบียร์ก็มีแล้ว อาจารย์โซดามียัง ฮะ มีแล้วอ่ะอาจารย์วายแล้วกันผมอาจารย์วาย นะฮะ ใครถามใครอยากจะมาถามเรื่องอื่นผมไม่ตอบนะเว้ย <laughs> ถ้าถามเรื่องชาวบ้านเนี่ยต้องไปหาท่านอาจารย์เบียร์นะท่านอาจารย์เบียร์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้เคารพ แม่งมึงมาถามมันก็ตอบได้ทุกอย่างนะกูก็แปลกก็ตอบได้หมด กูไม่ตอบไอ้แบบนั้นน่ะเลอะเทอะ ตอบเพื่ออะไร แล้วใครจะไม่ให้กูสอนฟรีเนี่ยอยากมานอนอยู่บ้านอย่างบรรลุธรรมเนี่ยมีเยอะแยะเนี่ยมึงไปฟังมาเถอะ นะฮะ การที่จะ ต้องจิตมโนวิญญาณมันต้องยอมก่อนมันต้องอ่อนน้อมถ่อมตนมานู่นถ้ามันมีทิฏฐิมานะมันไม่มีทางหรอกเพราะกูกำลังพูดเรื่องตรงนี้ นะฮะ มึงต้องยอมสลายพฤติกรรม เขาเรียกวางทิฏฐิมานะอัตตาไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอามันออกมาสู้วางยอมก่อนให้ตัวนี้มันอ่อนน้อมถ่อมตนก่อน กูไม่สนว่าเป็นพระเป็นโยมเป็นอะไรนะใครที่จะมาหาอาจารย์วิทย์ทุกคนต้องทำตามกติกา ต้องมีการปฏิญาณตนถ้าใครไม่มีการปฏิญาณตนมีเงื่อนไขผมไม่สอน เพราะสอนไปมันก็ไม่จบ นะฮะ เพราะไอ้เจ้าตัวเนี้ยเจ้าจิตมโนวิญญาณเนี่ย หรือความเป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเราแม่งมันถือดีมันเก่ง นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ไม่ยอม มันก็ปลดปล่อยยาก เมื่อไหร่คุณจะต้องการมาปลดปล่อย คุณจะต้องเป็น คุณจะต้องมองเห็นผมว่าเป็นเช่นครูบาอาจารย์เท่านั้นเองให้ความเคารพ ศรัทธาก่อน ศรัทธาคือศรัทธาในสิ่งที่ผมพูดแล้วจิตการศรัทธาคือให้มโนวิญญาณมันนะหรืออัตตาตัวเนี้ย มันยอมก่อนมันถึงจะปลดปล่อยง่ายไม่งั้นมันสู้ มันดิ้นสู้ผมไม่ไหว พูดไปก็เท่านั้นมันไม่ลงมันไม่ยอมรับ บางคนนะมันจะมาเอาความรู้กับผมนะแล้วอยากไปตั้งตนสอนแค่นั้นเนี่ย เหมือนลูกศิษย์ เลวทรามผมหลายๆคนเนี่ยที่ออกไปนะไปไม่ถึงธรรมนะ เพราะ แม้คำปฏิญาณตนมันก็ผิดสัจจวาจาธรรมที่เป็นแก่นก็เสื่อมไปผมนึกบอกแทนที่แก่นละลออยู่ลำล่ออยู่เพราะความโลภมากมักใหญ่ไปสูงของมันไปไม่ถึงแก่นไง เพราะว่าการให้สัจจวาจากับผมแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ย เขาจะไม่ให้คุณหมดหรอก แก่นเขาจะรออยู่ มันยังจะไม่สำเร็จ เมื่อไหร่คุณผิดสัจจวาจาเพราะพวกนี้เนี่ย เจ้ามโนกรรมมันมีนั่นอยู่มันต้านกันอยู่ลึกๆของมันอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไปไม่ถึงแก่นมันจะไปด้วยความโลภก่อนเห็นไหม อย่างนั้นผมจะให้สัจจะตั้งสัจจะวาจาคุณอย่าคิดว่ามันเป็นของเล่นๆนะเว้ยสิ่งไหนที่อาจารย์วิทย์สมมุติบัญญัติมันขึ้นมาแล้วให้ลูกศิษย์ปฏิญาณแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งสูงสุดในชีวิตมันเป็นมงคลนั้นสูงสุดผมเรียกมันว่าสรณะ นะฮะ คู่กับมรรคมีองค์แปดที่คุณต้องเดินไปทำทางส่วนพระมีพระธรรมวินัยแล้ว ไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะฮะ แม้แต่ ตรงนี้ก็ต้องเดินไปกับพระธรรมวินัยก็ต้องตั้งสัจจะวาจากับผมเหมือนกันเป็นสรณะดาบสองฆราวาสก็เหมือนกัน ใช้มรรคมีองค์แปด สัจจะวาจาดาบสองถ้าใครผิดสัจจะวาจาเนี่ย นะฮะมันถือว่าไม่มีอะไรแล้ว ไม่สำคัญนะ โถ่เอ้ยพวกมึงคิดผิดแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่มาจุดเนี้ย มึงเคยดูหนัง ละครเซนไหม ไอ้หุ้ยหนิงหรืออะไรว่าที่มันตัดแขนต่อหน้าไอ้ ตักหมอเห็นไหม ความตายมันก็ไม่กลัว ถ้ามันถึงจุดนี้เพราะเราจะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเราต้องยอมทุกอย่าง นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อวางทิฏฐิมานะให้ตรงนั้นนะมันสำนึกบาปสำนึกผิดสำนึกบาปก่อน โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ สาธุครับสวัสดีครับ